ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง500ไลค์และไปชมกันเลย เฮ้ยทุกคนดูนี่สิผมกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ
ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยลุงบอยดูนะเดี๋ยวผมจะเสกไอ้ตัวนี้ดูนะนี่มันสามารถงาบหัวใครได้ด้วยนะทุกคนดูดิไอ้ตอนนี้มันเฮ้ยดูดิเอ้ามันตายผมก็โดนพิษด้วยวะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าผมติดพิษเฮ้ย
ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวนี้นะลุงบอยมันสามารถแบบว่าดูดพลังงานใครก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรประมาณนี้นะลุงบอยคือถ้าสมมติว่ามันดูดนะเดี๋ยวผมจะลองแบบเสกวัวมานะเฮ้ยขอเพิ่มยาก่อนนี่ไอตัวเนี้ยมันสามารถงาบหัวแบบสัตว์มีชีวิตได้นั่นเองนะทุกคนดูซิว่ามันจะงาบวัวหรือเปล่านี่ทุกคนดูนี่สิมันงาบแบบหน้าวัว
ไอ้แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะวะเนี่ยฮะ
มันก็จะเป็นยังไงเหรอไม่รู้สิวัวมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยรู้สึกว่าวัวมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะว่ามันดูดอะไรหรือเปล่าวะลุงบ๊วย
เฮ้ยมันน่าขยักขยงชะมัดเลยนะฮะ
โอเคเอาล่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง500ไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เจททีวีกันด้วยละกันนะครับทุกคนดูดิชุดของผมโคตรเท่นะผมสามารถใส่แบบหน้ากากได้ด้วยนะทุกคนเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนลุงบ๊วยช่วยด้วย
ไอ้นี่มันเอเลี่ยนนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันทำไมมันโดดอย่างนี้เลยเอ้าเฮ้ยสงสัยว่ามันจะโดนกงจักรของผมนี่หน้ากงจักรนี่-10เลยอะนะเฮ้ยยา มีโลกัน
เฮ้ยดูดิมันไม่ทำร้ายลุงบ๊วยอะนะ
ไม่ทำร้ายลุงบ๊วยสิเพราะว่าลุงบ๊วยเกมหมดเกมเกทีบอะก็มาสิเป็นไงทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะนี่โดนพลังไปทีจะตายแล้วลุงบ๊วยผมเองนี่นะตายซะโอ้ตรงนั้นก็มีเอเลี่ยน drop ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันปล่อยพิษด้วยนะตอนที่มันตายนะลุงบ๊วยนี่และในที่สุดผมก็สามารถกลายร่างเป็นตัวเอเลี่ยนได้แล้วนั่นเองนะคือตอนนี้ผมติดพิษนั่นเองนะทุกคนโอ้ประมาณอีกโอเคหมดเรียบร้อยเป็นไงทุกคนตัวนี้คือแบบว่าเป็นตัวเอเลี่ยนที่มันสามารถเปิดหน้ากากได้หรือเปล่าวะ
ไอ้มันใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะลุงบ๊วยแต่ว่าตอนนี้ผมขอใส่ปีกก่อนละกันนะเพราะว่าผมสามารถบินได้เป็นไงเอเลี่ยนมันบินได้มีที่ไหนวะ ทุกคนและตัวต่อไปนั่นเองนะซึ่งมันโหดกว่าปกตินั่นเองเอ้ยเดี๋ยวนะ SCP เดี๋ยวนะมันไม่ค่อยแบบว่าเป็นมิตรกับไอ้พวก SCP เอา SCP ตาเอ้ยเดี๋ยวมันจะทำร้ายผมไม่ใจเย็นนะนี่มันพวกเดียวกันนะที่ผมกลายร่างอยู่เนี่ยเป็นตัวธรรมดานะทุกคนและสิ่งที่ผมปล่อยเนี่ยคือมันเป็นตัวโหดกว่าที่ผมฆ่ามันเอ้าโดนไฟเป็นไง
เอ้ยเป็นไงล่ะโดนไฟของลุงบ๊วย
เดี๋ยวนะผมเคยตีนะนี่นะตายเป็นไงล่ะผมได้ร่างของมันโอ้โหได้มา2ตัวเลยนะลุงบ๊วยคือถ้าเรามองดีๆนะมันต่างกันนั่นเองนะทุกคนดิอันนี้คือมีหัวใจ2แถบนะและไอตัวนี้อ่ะตัวนี้มีเกือบ3แถบเลยนะทุกคนซึ่งมันเป็นตัวแบบตัวเดิมนะแต่ว่ามันสามารถอัปเกรดกลายพันธุ์ได้นั่นเองนะทุกคนโว้ทุกคนตอนนี้ร่างของมันก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นเองและเลือดของมันก็เยอะขึ้นด้วยนะทุกคนดูดิโอ้โหใบหน้าของมันโหดเกินคือแบบมันต่างจากตัวแรกที่ผมกลายร่างนี่โคตรเยอะเลยนะดูดิเดี๋ยวผมขอกลายร่างเป็นเจ้าตัวก็น่าจะเลือดเยอะเลยเฮ้ยตอนนี้มันทำลายแบบ SCP ดูดิโคตรเยอะทุกคน SCP มันจะเยอะเกินไปไหนวะเนี่ยฮะคือแบบว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากให้มันแหลกกันนะเดี๋ยวผมขอยิงเจ้าตัวนี้ก่อนนี่เป็นไงตายและ SCP ก็ได้ด้วยผมไม่อยากจะเอาร่าง SCP นะทุกคนซึ่งมันเป็นร่างที่แบบว่าโคตรจะกากกันนะเราจะบินออกจากที่นี่ได้ไงวะนะตอนนี้ผม แล้วอันนี้ก็คือร่างที่ผมได้ฆ่ามันเมื่อกี้นั่นเองโอ้ดูดิเลือดโคตรเยอะเกือบ5แถบเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่น่าจะเป็นร่างที่มันโหดเกินไปหรือเปล่านะไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะโหดเหรอ
เฮ้ยมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะเรื่องของมันมีแค่น้อยมากเลยนั่นน่ะเฮ้ยมันจะตายละหนูไปฆ่ามันเอง
เอ้าอุ้ยบวยฆ่ามันเหรอ
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันจะร้องทำไมกันนักกันหนาวะเนี่ยผมโดนพิษนะทุกคนสังเกตไหมครับไอ้ที่แบบเป็นเขียวๆติดพื้นเนี่ยคือมันเป็นพิษนะผมเลยแบบโดนบ่อยเหลือเกินนะผมก็เลยแบบติดพิษผมว่าผมบินหนีออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าแล้วก็ขอเพิ่มเลือด first aid หน่อยละกันนะ นี่เพิ่มรัวๆนี่คือจะเป็นตัวธรรมดานั่นเองซึ่งเลือดของมันก็จะเป็นประมาณ100นั่นเองนะทุกคนนี่ฆ่ามันซะตายหรือยังยังไม่ตายอีกโอเคตายสวยและนี่ก็คือเจ้าตัว queen น่าจะเป็นราชินีของมันนั่นเองนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะมันติดอะไรอ่ะเฮ้ยมันไม่ทำร้ายเราเดี๋ยวนะหรือว่ามันติดบั๊กอะไรหรือเปล่าในดูหางของมันดิเฮ้ยอะไรอ่ะมันขยายตัวหรือยังไงวะเนี่ยมันกำลังชาร์จปล่อยไข่หรือยังไงอ่ะเฮ้ยนายอ๋อเจ้าตัว queen น่าจะเป็นราชินีหรือว่ามันปล่อยแบบไข่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะทุกคน
ไปน่าจะเป็นไปได้อย่านะดูดิมันไม่ทำมันไม่ทำร้ายลุงบ้วยเลยอย่านะ
ไม่ทำร้ายอย่างนั้นก็ตายซะขอชาร์จพลังจริงเลยละกันเป็นไงเฮ้ยยังไม่ตายอีกว่ะนี่นะนี่นะนี่นะตายซะเฮ้ยดูดิผมโอ้โหผมติดพิษอีกละคือเวลามันตายเนี่ยมันก็จะมีพิษของมัน drop มาด้วยนะนี่ก็คือร่างที่ผมแปลงร่างเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะผมได้เป็นราชินีที่ผมได้ฆ่ามันเมื่อกี้แล้วนะดูดิรู้สึกว่าข้างหลังผมนี่น่าจะเป็นตัวที่แบบว่ากำลังจะฟักไข่นั่นเองนะทุกคนและนี่ก็คือน่าจะเป็นไข่ของมันนะเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ดูนะนี่นะทุกคนเฮ้ยนี่มันไข่ของมันหรือเปล่าเนี่ยลุงเบ้ยดูสิ
ไปไหนดูสิ
นี่ไข่ของมันรู้สึกว่ามันจะเล็กเกินดูดิทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะแบบซูมได้นะแล้วถ้าผมทุบมันจะเป็นยังไงวะนะเอาล่ะทุกคนต่อไปอย่างนั้นทุกคนเคยเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นตัวเอเลี่ยนนะถ้าผมจำไม่ผิดตอนเด็กๆผมเคยดูหนังของมันอยู่นั่นเองนะทุกคนดูดิเนี่ยเป็นไงอันนี้ผมจำตัวอันนี้ได้นั่นเองนะทุกคนคือแบบว่ามันสามารถงาบหัวเราได้เลยเนี่ยคือเวลามันเปิดปากเนี่ยมันจะมีแบบว่าลิ้นฟันของมันโคตรเยอะเนี่ยผมจำได้นะตัวนี้นะเอเลี่ยนนั่นเองนะทุกคนเฮ้ย แต่ว่าเอเลี่ยนมันไม่สามารถที่จะสู้กับลุงบวยได้หรอกนะ
ไปหนึ่งหนึ่งเอ้ย
เฮ้ยมันบินได้ด้วยนะบินได้แค่ไหนฮะคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหรอท่าของมันเหมือนสไปเดอร์แมนอยู่นะแต่ว่าเรื่องของมันมีเท่าไหร่วะลุงบวย
เอ้ยมันต้องโดนเผาเป็นไงลุงไปทรมานมันละ
เฮ้ยลุงบวยก็ใช้แบบว่าโหดเกินเฮ้ยมันจะตายไหมลุงบวย
เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย
ทำไมไฟมันไม่หายตัววะเฮ้ยทุกคนเป็นไงผมได้ร่างของมันมาด้วยนะทุกคน ผมสามารถบินได้หรือเปล่าวะเมื่อกี้มันบินได้นี่บินได้เป็นไง เพราะว่าผมใช้ปีกนั่นเองผมเลยสามารถบินได้นั่นเองนะทำอะไรวะเนี่ยลุงบวย
เอาก็ฆ่ามันไงปะโถเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนี้มันมีปืนได้ไงอ่ะเฮ้ยถ้าเราฆ่ามันเราจะได้ปืนไหมเนี่ยลุงบวย
ไม่ต้องได้อยู่แล้วนี่นะ
ผมฆ่ามันเองไม่นี่ไงผมได้ปืนมาละ
ไหนว่าปืนมันปืนมันแตกตาย
จริงๆแล้วมันมีปืนนะทุกคนผมคิดว่าเราน่าจะสามารถแบบเอาอาวุธแบบเศษของมันเนี่ยไปคราฟเป็นปืนได้นั่นเองนะทุกคนเฮ้ยแล้วมันคืออะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยลุงบวย
น่าจะเป็นต้นไม้หรือเปล่าวะลุงไม่แน่ใจอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นบล็อกไม้อะนะโอเคนี่คืออีกตัวหนึ่งนั่นเองนะตัวนี้น่าจะเป็นเกาะเหล็กหรือเปล่าวะลุงบอยลุงบอยฆ่ามันดิเราจะได้แบบว่าเป็นแบบว่าเราจะได้แบบคนละตัวอะไรประมาณนี้นะแต่ผมคิดว่าตัวของผมน่าจะโหดกว่าเพราะว่าผมมี130แต่อันนี้มันมีแค่30มันไม่สู้เราด้วยนะเนี่ยเฮ้ยลุงบอยได้ร่างของมันมาละแน่เป็นไงเดี๋ยวนะลุงบอยจะไว้ผมยาวข้างหลังทำไมวะเนี่ยฮะข้างหน้าลุงบอยนี่คือไม่มีผมหมอน่าจะเป็นแบบว่าหัวโล้นหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยไม่ดูของแกเลยหรือไงเนี่ยฮะมันก็เหมือนกันนี่หว่าปะโถเอ้ยทุกคนนี่คือตัวลูกของมันนั่นเองนะเป็นหนอนไส้เดือนอะไรไม่รู้นะนี่ตายซะแล้วก็จากนั้นพอเวลามันเป็นอย่างนี้มันก็จะเติบโตเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะโตเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะโตเป็นเอเลี่ยนที่ผมนั้นได้ฆ่าเป็นตัวแรกนั่นเองผมคิดว่าใช่นะเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยเหมือนกันนั่นเองนะทุกคนเจ้าตัวนี้มันสามารถแบบกลายพันธุ์เป็นแบบโหเลเวลแบบสามารถกลายพันธุ์แบบหลายอัปเกรดมากเลยนะ เฮ้ยทุกคนมันก็คืออะไรเนี่ยปลาฉลามเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมปลาฉลามของมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยดูดิทุกคนปลาฉลามเอเลี่ยนเฮ้ยนี่นะใจเย็นนะอย่าบอกนะว่าขึ้นบกได้ <laughs> ขึ้นบกได้ไงวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะฉลามไอ้นี่มันโหดเกินไปหรือเปล่าวะมันสามารถขึ้นบกได้นะดูดิเฮ้ยมันขึ้นบกแล้วมันก็ไปไล่ฆ่า SCP อะไรพวกนี้นี่นะ แหลกเอ้ยจะตายอยู่ละนี่นะนี่นะเลือดของมันมีแค่30เนี่ยห้ามเหลือเกินเป็นไงห้ามเหลือเกินฉลามผมขอแปลงร่างเป็นตัวมาละกันนะทุกคนนี่ไงทุกคนผมสามารถกลายร่างเป็นฉลามเอเลี่ยนได้แล้วนั่นเองนะโคตรโหดมันฆ่ายันแบบว่าบนบกเลยหรือไงวะไม่ดูสภาพตัวเองหรือไงวะเพราะว่าปกติมันต้องอยู่ในน้ำไม่ใช่หรอวะฮะเอาละทุกคนอันนี้ก็คือเอเลี่ยนรู้สึกว่าไออันนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนที่แบบว่ามันเติบโตขึ้นหรือว่าเป็นเอเลี่ยนอะไรวะเนี่ยลุงบ๊วยดูนี่สิเฮ้ยมันเป็นเอเลี่ยนที่แบบว่าเป็นเหล็กไหลขึ้นเหรอน่าจะแข็งแรงขึ้นนะทุกคนเพราะว่ามันมีเลือด230เลยนี่นะบ๊วยฆ่ามันสิเดี๋ยวลุงบ๊วยขอละกันนะตัวนี้ลุงบ๊วยฆ่ามันเลยโอ้โหลุงบ๊วยมีแต่ไฟผมว่าละทำไมแหลก นี่คือเป็นร่างสองของมันนั่นเองหุยเลือดของมันมีตั้ง400นะลุงบ๊วยโหดอ่ะไอตัวนั้นมีแค่200กว่าเองนะไอ้ลุงบ๊วยได้แล้วนะไอ้ว่าแต่อันนั้นมันตัวอะไรวะน่ะนี่มันคือร่างสองของมันนั่นเองนะลุงบ๊วยดูดิมันมีปีกให้เห็นด้วยนะและตัวของมันใหญ่กว่าปกติ10เท่าหรือเปล่า10เท่ามันก็เวอร์ไปนะแค่2เท่าเองนะนี่นะขอยิงหน่อยละกันนะลุงบ๊วยผมขอเอาร่างนี้นี่อะอะไรวะเนี่ยหรือว่ามันกำลังจะฟักตัวเฮ้ยเมื่อกี้ผม ตีแล้วผมก็จะได้เจลลี่อะไรไม่รู้อะทุกคนมันเป็นไข่ของตัวอะไรวะเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของเอ้ยเอ้านี่ไงลุงบ๊วยเฮ้ยกัน คนลุกก็ตกใจหมดเลยอะนะเป็นตัวนี้นี่เองโอ้นี่คือมันฟักไข่เลยวะเมื่อกี้เออมันแหลกอีกแล้วอะทุกคนเอาละโอเคอันนี้คือตัว อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้แต่ว่ามันมีเลือดเอ้าเรียบร้อยเป็นไงล่ะเฮ้ยมันกำลังจะตายดูนะเฮ้ยมีเลือดตั้งเยอะแต่ว่าโง่โดนไอตัวอะไรก็ไม่รู้แดกหน้าซะ <laughs> เป็นไงล่ะห้าวเกิน
ทำแต่เลือดเยอะแต่ตาย ตายซะนี่นะ
ไม่โหดจังวะนี่คือร่างถัดไปของมันนั่นเองนะลุงบ๊วยใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะลุงบ๊วยนี่สินี่มันคือช้างครึ่งคนเหรอวะเนี่ย
ลุงบ๊วยก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อใช่เหรออะไรวะเนี่ยอ๋อมันคือร่างเดียวกันนี่คือตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะปลาหมึกเฮ้ยเฮ้ยบ๊วยอันนี้คือร่างใหญ่ของมันหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหติดเพชรอีกละอุ้ยตัวนี้มันกำลังดูดนะลุงบ๊วย
เฮ้ยมันทำอะไรอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเด็กดูเยอะรู้ไหมเนี่ยฮะมันจะดูดอะไรวะน่ะดูมันสิเฮ้ยตายซะนี่รู้ว่าจะฆ่ามันเอง
อุ้ยโอ้นักตายเป็นไงโอ้โหโคตรโหด เอาละครับทุกคนก็คลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นเอเลี่ยนแต่ละตัวที่ผมนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนนอกจากตัวนี้มันก็เคยเห็นอยู่แหละตอนเด็กๆที่ผมเคยดูหนังนะถ้าใครไม่เคยดูทุกคนเห็นไหมครับนี่ปากของมันนะมันสามารถงาบตัวเป็นแบบคนนะเหลืออะไรได้เลยนะทุกคน ก็โอเคใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยรอลุงบ๊วยด้วยสิสักกลายเป็นช้างละ